ผมพันธุ์อาจ ชัยรัตน์นะครับ เรียกชื่อเล่นว่าตั้นก็ได้นะครับ หลายคนคงไม่รู้จักว่าผมเป็นใครใช่ไหมครับ จริงๆแล้วผมเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้น ตลอดชีวิตการทำงานส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในโลกของการส่งเสริมนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมทางธุรกิจ นวัตกรรมสังคม นวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริการ แต่หลังๆเนี่ยเราให้ความสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือว่านวัตกรรมในภาครัฐนะครับ ปัญหาของเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถ้าเรามองแล้วเป็นปัญหาใหญ่นะครับ เชียงใหม่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ ทั่วโลกรู้จัก คนทั่วโลกมองเชียงใหม่เป็นเหมือนกับเมืองท่องเที่ยว เป็นเหมือนกับเมืองที่มีวัฒนธรรมสวยงาม แต่ในขณะเดียวกัน จังหวัดเชียงใหม่ก็มีคำคำหนึ่งนะครับ เป็นคำที่ มัน สะท้อน สิ่งที่เป็นเชียงใหม่มาตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กแล้วนะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่รู้จักกันนั่นก็คือเชียงใหม่เมืองปราบเซียน ใครทำธุรกิจ ใครอยากจะมาแสวงหาโอกาสที่เชียงใหม่ โอกาสเติบโตยากมาก ข้อมูลล่าสุดนะครับ 5 ปีย้อนหลังในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเติบโตน้อยมาก เราก็จะเห็นได้ว่า เชียงใหม่เนี่ย 5 ปีย้อนหลัง เศรษฐกิจหดตัวไปเกือบ 1% นะครับ หดตัวไป 0.6% แถมไม่พอมีเรื่องอะไรอีก มีเรื่อง PM 2.5 หลังจาก PM 2.5 มีอะไรครับ หลายคนไม่รู้นะครับ เชียงใหม่ก็จะเจอกับสภาพแบบนี้ทุกปีถนนขาด เพราะว่าฝนเริ่มตก ที่ดินบนดอยเนี่ยมันก็จะมีน้ำไหลลงมาพร้อมกับโคลน เห็นไหมครับ สิ่งที่เราเรียกว่าภาวะโลกเดือด ภาวะโลกร้อน ปีนี้เชียงใหม่ ร้อนจัดมากเกือบ 50 องศา หลังจาก PM ก็จะเจอน้ำท่วม หลังจากน้ำท่วมเจอปัญหาหนาวจัด จังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองที่มีครบนะครับ มีทั้งเมืองที่กำลังกลายมาเป็นเมืองมหานคร เขตอำเภอเมืองรอบๆแอ่งที่เราเรียกว่าแอ่งเชียงใหม่ลำพูนนี่แหละ เป็นเขตเมืองที่ใหญ่มาก มีสถาบันการศึกษาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับ แต่มันก็ไม่โต แต่ในขณะเดียวกันข้ามม่อนดอยไปอีกฝั่งหนึ่งทางตะวันตกของจังหวัด เต็มไปด้วยพื้นที่สูง พื้นที่ที่เข้าถึงยาก มีหลายคนนะครับ คนเจ็บคนป่วยไปถึงโรงพยาบาลไม่ได้ง่ายๆ เกิดอุบัติเหตุบนดอยบ้าง หรือว่าไปไม่ทัน เพราะฉะนั้นเชียงใหม่มีครบนะครับ ที่เป็นปัญหาในประเทศไทยเนี่ยย่อโลกมาเป็น sandbox ได้เลย อีกส่วนหนึ่งที่เชียงใหม่นะครับ ก็กำลัง บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เลย นั่นก็คือเรื่องของการที่เด็กรุ่นใหม่จบมาแล้วไม่มีงานทำ มีน้องคนหนึ่งนะครับ เขียนบทความไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่ตายแล้ว หมายความว่าไงเขาบอกว่าปีหนึ่งมีงานใหม่ๆ 2,000 กว่างาน แต่เด็กจบมาเกือบ 20,000 คน ไม่มีงานอยู่ที่ท้องที่ตัวอย่างนี้ไม่ใช่ประเด็นที่เชียงใหม่ที่เดียวแต่เป็นตั้งหลายที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันเป็นประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะทำงานกับมหาวิทยาลัยทำงานกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทำงานกับเอกชนทั้งรายใหญ่รายเล็ก SME นั่นก็คือนวัตกรรมอาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่อาจจะเข้ามาแก้ไขปัญหาจังหวัดได้ อบจ.มีหน้าที่อะไรนะครับ หน้าที่สำคัญของอบจ.ก็คือเชื่อมโยงส่งเสริมและพัฒนาจังหวัดในทุกๆมิติ เพราะฉะนั้น นโยบายเชียงใหม่ที่ขอเสนอนะครับ ก็คือ เชียงใหม่เป็นจังหวัดนวัตกรรม เหมือนกับที่คุณทิมพิธาพูดไปตอนเช้านะครับ ก็คือว่าเราเข้ามาเปลี่ยนแปลง เราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงรุก สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่ 3 ประเด็นสำคัญ ถ้าเชียงใหม่ทำได้นะครับ มันก็จะเป็นตัวอย่างสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยที่กำลังก้าวเข้าสู่โลกยุคใหม่เนี่ย สามารถมองเชียงใหม่เป็นตัวอย่างได้ อันที่หนึ่งก็คือว่าขับเคลื่อนจังหวัดเชียงใหม่สร้างพื้นที่นวัตกรรมด้วยสิ่งที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจนวัตกรรม คือพัฒนาธุรกิจให้จังหวัดเชียงใหม่ไม่เป็นเมืองปราบเซียน แต่กลายเป็นเมืองสร้างเซียนต่อไป ประเด็นที่สองนั่นก็คือ มันต้องเป็นที่ที่คนอยู่แล้วอยู่เย็นอยู่สบาย อยู่สุขอยู่ดีนะครับ ปัญหา PM 2.5 เป็นแค่ภาพที่เราเหมือนกับมองจากน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งมันขึ้นมาเนี่ยมี PM 2.5 แต่เชียงใหม่มีปัญหาทางสิ่งแวดล้อมเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะแก้ต้องแก้ทั้งระบบ แล้วก็ใช้เวลายาวนานพอสมควร อีกส่วนหนึ่งก็คือการสร้างการ balance อะไร สร้างความสมดุลระหว่างโอกาสในเมืองกับโอกาสในที่สูง โอกาสในต่างจังหวัด ทำอยู่ 4 ส่วนนะครับ พร้อมกับโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ตัวที่ 1 ก็คืออบจ.ก้าวไกล อบจ.ก้าวไกลคืออะไรก็คือการที่นำเอา นวัตกรรมฐาน Data นะครับข้อมูลทั้งหลาย ถ้าท่านเข้าไปดูในอากูนะครับใน Google Search คำว่า สถิติหรือการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับในระดับจังหวัด มันไม่ใช่เชียงใหม่อย่างเดียวนะครับ เกือบทุกที่แทบจะไม่มีรายงานเลยครับ ลงไปถึงอำเภอก็ไม่มี มีแค่ตัวเลขสถิติสั้นๆ ง่ายๆ เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าอบจ.จะขับเคลื่อนต้องขับเคลื่อนด้วย Data มีผลอะไรครับ มีผลต่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ PM 2.5 เรื่องของอากาศ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชั่วข้ามคืนนะครับ เดือนหน้าพรุ่งนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ปีหน้าก็ยังเป็น แต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเรื่องเมืองที่ไร้คาร์บอน เศรษฐกิจที่ไร้คาร์บอนก็มีความหมายนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเชียงใหม่สามารถเป็นซิลิคอนวัลเลย์ของประเทศไทยได้ นั่นคือล้านนาซิลิคอนวัลเลย์มหาลัย10 กว่าแห่งสถาบันวิจัยเต็มไปหมดเลย ไม่มีบริษัทสตาร์ทอัพด้าน tech เยอะ สุดท้ายก็คือการสร้างเศรษฐกิจส้มเขียวหวาน เศรษฐกิจที่ประสานเอาเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจสะอาดมาบวกกับเศรษฐกิจที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์นะ เศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่สร้างสรรค์จริงๆเพราะฉะนั้นส้มเขียวหวานเนี่ยเป็นผลไม้เด่นของเชียงใหม่อยู่แล้วเอาเรื่องความสะอาดเอาเรื่องอนาคตที่เกี่ยวข้องกับโลกที่มันสวยกว่ามาบวกกับวัฒนธรรมแอนิเมชันธุรกิจที่เด็กรุ่นใหม่เติบโตมาคือทำงานให้มันเกิดขึ้นที่นั่น สุดท้ายคืออะไรครับ มันต้องแบ่งครับมันต้องแบ่งโซนเพราะว่าเชียงใหม่ไม่ต่างจากประเทศไทยเลย รวยกระจุกจนกระจาย ฝั่งตะวันออกของเชียงใหม่เนี่ยถนนดีน้ำเข้าถึงเกือบหมดแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ มีสนามบิน แต่ทางฝั่งตะวันตกคืออะไรครับที่สูงหมดเลยที่ดอยใครอยู่ กลุ่มชาติพันธุ์ พี่น้องเราที่เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานการเข้าถึงสิ่งที่เราเรียกว่าโอกาสมันน้อยมากเพราะฉะนั้นก็แบ่งสิครับเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว มี 25 อำเภอคนล้านกว่าคนเกือบ2 ล้านถ้าเรามาดูเนี่ยข้างบนนะครับเหมาะที่จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมสร้างสรรค์เชียงใหม่เหนือ แล้วก็เน้นเรื่องของการคืนสมดุลสิ่งแวดล้อมเพราะแถวนี้ควันเยอะ แล้วก็มีโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับฝั่งตะวันตกเนี่ยพี่น้องชาติพันธุ์อยู่เยอะเลย4 อำเภอนะครับ ควรจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าม่อนพหุวัฒนธรรมเชียงใหม่ตะวันตกนะครับลดความเหลื่อมล้ำและเพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องที่อยู่บนดอย ลงมาข้างล่างอมก๋อยก็ยังเป็นหนึ่งในอำเภอที่จนที่สุดของประเทศนะครับเชียงใหม่มีโอกาสเต็มหมดเลยที่สีเหลืองแต่ทางฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยโอกาสงานน้อยมาก ควรจะสร้างเป็นระเบียงอุตสาหกรรมสะอาดและการขนส่งเชียงใหม่ใต้เชื่อมใครครับเชื่อมแม่สอดและเชื่อมลำพูนนะครับอันนี้ผมหาเสียงแทน <laughs> เพื่อนที่อยู่ลำพูนเนี่ยนะครับเพราะว่ามีส่วนที่เราเรียกว่านิคมอุตสาหกรรมเศรษฐกิจที่นั่นสุดท้ายนี่คือเมืองนวัตกรรมเชียงใหม่ซิลิคอนวัลเลย์ครับ วงแหวนเหล่านี้นะครับที่กินถึง9อำเภอเนี่ย วัลเล่แห่งนวัตกรรมเชียงใหม่ลำพูนเน้นเมืองแห่งนวัตกรรมทางเทคโนโลยีศิลปะวัฒนธรรมเรามาดูกันนะครับ สามเหลี่ยม วัฒนธรรมแล้วก็สร้างสรรค์ ทั้งหมด7อำเภอ เชียงดาวพร้าวฝางชัยปราการ เวียงแหงแม่อายแม่แตงนะครับเป็นสามเหลี่ยมเพราะอะไรเพราะว่าสามเมืองนี้เขาถือว่าเป็นพี่น้องสามพี่น้องกันนะครับฝาง ชัยปราการแล้วก็พร้าว สามเมืองเนี่ยเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับการสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เกษตรสีเขียวและการค้าชายแดนแต่ที่สำคัญนะครับมันทำสิ่งที่เราเรียกว่าอนาคตของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้ก็คือเอาคนที่เขียนคอนเทนต์เก่งๆไปอยู่ตามม่อนดอยเหล่านี้สร้างมูเทคมูเทคคืออะไรก็เอาสิ่งที่เราเรียกความเชื่อศาสนาบวกกับดีไซน์นี่แหละสามารถสร้างธุรกิจใหม่ๆให้คนที่ทำเรื่องดีไซน์ทำเรื่องคอนเทนต์ได้แล้วก็ทำ theme park นะครับนี่คือเรื่องที่อยู่ในบริบทของสามเหลี่ยมข้างบน สี่อำเภอครับ ม่อนพหุวัฒนธรรมเชียงใหม่ตะวันตกเน้นเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำนะครับเพิ่มโอกาสเสมิงแม่วางแม่แจ่มกัลยา แม่วางเนี่ยดังเรื่องอะไรดังเรื่องล่องแพ แต่หลายๆอำเภอที่เหลือนะครับการเข้าถึงทรัพยากรก็ยากและก็อยู่ในพื้นที่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องสร้างนวัตกรรมที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นมิตรกับธรรมชาติในที่สูง เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วนะครับไปโรงพยาบาลก็ลำบากถนนขาดน้ำก็มีไม่มีพอมันไม่ใช่ภาพความสบายเหมือนกับคนกรุงเทพตอนนี้เลยนะครับมันคนละภาพเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องกลุ่มนี้เนี่ยควรจะได้มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในพื้นที่เหล่านี้อยู่กับป่าและดูแลสภาพแวดล้อมและสร้างโอกาสอาชีพแล้วก็มีชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ต้องไปถึงแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจพหุวัฒนธรรมฐานชาติพันธุ์ที่ไม่ใช่แค่ขายสิ่งที่เราเรียกว่าโซวีเนีย ของที่ระลึกมาเดินเล่ขายตามไนท์บาซ่าเนี่ยมันหมดแล้วมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนเราต้องเท่ากันใช่ไหมครับเราต้องรับรู้ว่าเขามีวัฒนธรรมของเขาเติบโตมาแบบไหน ระเบียงอุตสาหกรรมสะอาดและการขนส่งเชียงใหม่ใต้ เชียงใหม่ใต้เนี่ยเหมาะสำหรับการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมการผลิตแบบสะอาดนะครับ ทำกับลำพูนแล้วลงไปที่แม่สอดได้และเป็นพื้นที่ที่ยังเป็นพื้นที่ดอยนะครับถนนเริ่มเสร็จแล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือการขนส่งครับไม่จำเป็นต้องมาที่เมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่ อยู่ฝั่งนั้นแหละอยู่จอมทองนะครับอยู่อมก๋อย ฮอดดอยหล่อดอยเต่าสามารถที่จะทำงานแล้วก็พัฒนาเรื่องอุตสาหกรรมเป็นศูนย์กระจายสินค้าเกษตรได้และทำงานร่วมกับอีกหลายจังหวัดที่อยู่ข้างล่างลงมา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรครับการกระจายโอกาสไปรอบเชียงใหม่ สุดท้ายครับภาพฝันที่ยิ่งใหญ่มาก อำเภอเมืองแล้วก็อีก8อำเภอรอบๆอำเภอเมืองนะครับสารภีหางดงสันกำแพงสันปะตอนแม่ออนสันทรายแม่ริมดอยสะเก็ดเนี่ย มี สถาบันการศึกษาระดับสูงเต็มไปหมดเลยสถาบันวิจัยอยู่ตั้งแต่คันคลองนะครับถ้าใครเคยไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยมันจะมีพื้นที่บริเวณรอบดอยสุเทพนะครับตั้งแต่ทางเหนือจรดใต้เต็มไปด้วยมหาลัยและสถาบันวิจัยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรครับ ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เยอะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถดึงเอาองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมาทำให้น้องๆตั้งสตาร์ทอัพ สร้าง SME แล้วอยู่ในพื้นที่มันคือการสร้างงานและจ้างงาน น้องไม่ต้องออกนอกพื้นที่ครับ เราจะมีคนที่เลิกอพยพออกนอกพื้นที่แล้วใช้ชีวิตที่ดีอยู่ในจังหวัดของเขาถ้าเชียงใหม่ทำได้ที่อื่นก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเชียงใหม่ในบริเวณพื้นที่นี้เหมาะสำหรับการเอาไปเก็บเกี่ยวเป็นเมืองนวัตกรรมนะครับศูนย์กลางวิจัยศูนย์กลางการเงินและลงทุนรวมทั้งเศรษฐกิจสร้างสรรค์กับไลฟ์สไตล์ ทั้ง4ภาพเหล่านี้เนี่ยมันคือการพูดถึงการกระจายโอกาสการปฏิรูปหน่วยงานราชการรวมทั้งการสร้างประชาธิปไตยที่มันกินได้จริงๆประชาธิปไตยที่กินได้คืออะไรครับก็คือว่าเขาสามารถเข้าถึงกระบวนการให้บริการภาครัฐ เข้าถึงสิ่งที่เขาเคยฝันไว้มันคือการสร้างวงแหวนแห่งโอกาสขอบคุณมากครับ